Thank you. ทอดแล้วจั่งสิลวกเสีย Hello. Thank you เด้อ my friend. ครับสวัสดีครับ my friend. Thank you. นาน่าทอด ทอดเจแปนเอิ้นหยัง เจแปนเรียกอะไร ทอด ครับสวัสดีครับคุณอภรขอบคุณครับ สวัสดีค่ะคุณสมศักดิ์กำลังถามผู้สาวญี่ปุ่น ว่าทอดเขาเจ้าเอิ้นหยัง ถามให้แหน่คุณอภรเจแปนเอิ้นทอดเอิ้นว่าจั่งใดสวัสดีทักทายทุกท่านนะคะทอดซี่โครงอ่อนหมูกินกับตำบักหุ่งครับคุณอาภรณ์ อันนี้เสียให้ว่าสิลวกเอา เสียห้องไห้ สิลวกกินกับตำบักหุ่ง ไปกินนำกันนะครับ บ่รู้ว่าสิได้ให้อีหลีบ่ เสีย ทอดแล้วสิลวก ลวกแล้วสิไปตำบักหุ่ง สวัสดีพี่อาพรขากับสาวอ่อนบิวตี้ อรุณสวัสดิ์ค่ะน้องออน ขอบคุณอาพรเด้อ เจแปนสปีกว่าแนวใดนะน่ะ ทอดบ่ ไทยแลนด์เอิ้นทอด ทอดหมู